เปิดคลิปด้วยนะครับ วิธีนะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ถ้าเราไม่มีเงินเลยนะครับ เราจะหาเงินนะครับ หรือว่าหาของหาสินค้ามาขายในโซเชียลยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับนะ เดี๋ยวไปดูครับ วันนี้ผมจะแนะนำนะครับช่องทาง สาม ช่องทางนะครับ ที่จะนำสินค้านะครับไปขายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ นอกจากความขยันแล้วก็ความตั้งใจในการที่จะแชร์สิ่งนั้นนะครับ ไปเพื่อนๆนะครับ อ้าว กรณีที่เราไม่มีของหรืออะไรนะครับ นี่ครับโปรแกรมนี้นะ Lazada Affiliate โปรแกรมนะครับ อันนี้คือตังที่พี่โต้งนะทำไว้นะ Lazada Affiliate โปรแกรมคือการนำสินค้าของ Lazada ทุกชนิดที่เราชอบอะ่ะ เราสามารถที่จะเอามาขายแล้วก็มีกำไรขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวพี่โต้งจะเปิด rate เป็นคอมมิชชั่นให้ดูนะครับ นี่ มันก็จะบอกว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงเห็นไหมฮะ Healthy เนี่ยให้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราซื้อของอะไรมาแล้วดีเนี่ย เราสามารถที่จะนำเสนอโดยใช้ลิงก์ของ Affiliate เราเนี่ยเอาไปให้เพื่อนซื้อนะครับ เพื่อนก็ซื้อในราคาที่ถูกและของที่ดีที่เราเคยซื้อมานะ ส่วนเราก็ได้เป็นคอมมิชชั่นนะครับ มันก็ win-win ทั้งคู่นะครับ เพื่อนก็ได้สิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ของที่ถูกเราก็ได้คอมมิชชั่นนะครับ ซึ่งนะครับใครอยากจะสมัครนะครับ Lazada Affiliate โปรแกรมพี่โต้งได้มีทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เข้าไปคลิกสมัครนะครับ หรือถ้าใครได้ลิงก์ไปแล้วสมัครไม่เป็นนะ อยากจะให้พี่โต้งนะครับแนะนำนะ ก็คลิกลิงก์นะครับ ไลน์ นะครับ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะ เป็น ไลน์ที่พี่โต้งตั้งไว้เป็น Open Chat นะครับ ก็จะแนะนำนะครับให้ทำจนสำเร็จนะครับ จนสามารถที่จะมี Lazada นะครับ Affiliate ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้านะครับหลังจากที่เราคลิกลิงก์สมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เราจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับ ง่ายมากนะ ไปที่ Product Link เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะ นี่เห็นไหม มันก็จะมีนะครับเนี่ยอันนี้มีขึ้นให้นะครับ แต่พี่โต้ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะนะ ผมนะครับจะเข้าไปสู่นะครับแอป Lazada นะ ไปที่ Lazada เห็นไหมฮะ สมมุติว่าเนี่ยครับผมอยากจะขายนาฬิกาตัวเรือนนี้นะผมซื้อมามันดีนะครับของร้านนี้นะผมอยากจะให้เพื่อนนะครับซื้อนะแทนที่จะส่งให้เพื่อนซื้อได้ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแต่นะครับเราก็ทำเป็นลิงก์ให้เพื่อนซื้อผ่านแอปนี้เหมือนกันนะครับเราก็ได้คอมมิชชั่นเพื่อนก็ซื้อสินค้าได้ด้วยนะ คอมมิชชั่นก็จะเป็นเงินเวิร์ดกลับมาให้เหมือนอย่างตัวที่พี่โต้งเปิดคลิปครั้งแรกนะ นี่ในตัวนี้นะหน้า home เห็นไหมอันนี้ของเดือนนี้เห็นไหมครับมันก็เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องส่งของแค่เอาลิงก์ที่เราเคยซื้อหรือว่าเราอยากขายอะไรเราก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับหรือจะเปิดเพจขายของก็ได้นะแบบนี้เลย นะครับอ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวพี่โต้งมาแนะนำเรื่องของการที่จะเอาไปใช้ก่อนนะครับ นะทีนี้เราเข้าไปสู่ Lazada นะครับแอป Lazada ได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับนะในหน้ารายละเอียดเขาต่างๆเนี่ยเลื่อนมา สุดท้ายแล้วนะครับเราจะมาเจอตรงนี้นะครับ เอส เค ยู นะครับให้เราแฟบลากนะครับใช้เมาส์ลากแฟบคุมนะครับกด Ctrl C นะถามว่า ใช้ได้ในมือถือได้ไหมใช้ได้ด้วยนะครับวิธีนี้นะ ก็ลองเอาไปเข้าเว็บไซต์ Google Chrome นะ Google Chrome เข้ามาได้เลยแต่นี้พี่โต้งก็ นะเพื่อความสะดวกของพี่โต้งในการสอนก็ใช้คอมนะครับ อ้าวทีนี้กลับไปสู่ลิงก์ Lazada Affiliate นะครับเราได้ เอส เค ยู มาแล้วครับให้นำ เอส เค ยู มาตรง keyword นี่เลยครับกดแล้วกด Ctrl V นะเสร็จแล้วให้เรามากด Search ตรงนี้เห็นไหมครับช่อง Search นี่ Search ตรงนี้นะ คลิกปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะได้นะครับ ร้านที่เราได้เลยเนี่ยคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ราคามันถูกนะครับแต่ถ้าหลายๆชิ้นก็ได้เยอะเหมือนกันนะ นะหลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับก็ให้คลิกเข้าไป นะติ๊กอย่างนี้นะติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับขอขยื่นหน่อยขอขยื่นหน่อยอ้าว เห็นไหมจะสังเกตเห็นคำว่า Gen Link นะครับนี่เอาเดี๋ยวพี่โต้งขยายให้ดูบางทีคนดูในมือถืออาจจะไม่เห็น นี่ครับมุมล่างนี้จะมีคำว่า Gen Link คลิกเข้าไปนะครับเห็นไหมพอคลิกเข้ามาแล้วนี่มันก็จะมีว่า Gen Link คืออะไรนะครับ ให้ละเราพิมพ์ไปว่าอ้าวมันเป็นคือนาฬิกาเนาะ นาฬิกา นะแนะนำให้พิมพ์เป็นชื่อนาฬิกาบวกกับ ราคานะครับเราจะได้จำได้ว่าเอออันนี้เราเสนอราคาไปที่เท่าไหร่นะ นาฬิกา นี่แหละตัวลิ นาฬิกานะ สมาร์ทวอทนะนี่ สมาร์ทวอทนะ พิมพ์ไปก็ราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูดิ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท นี่เอา บาท อ่าเรียบร้อยก็ Copy ครับ ปั๊บ วาง วาง นะครับเรียบร้อยกด Submit เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะได้ตัวนี้มานะครับกด Promote List ปั๊บนะครับ นี่เห็นไหมพี่โต้งทำไว้นะครับเห็นไหมมีหลายตัว นะมีทั้งคีย์บอร์ดมีทีวีอะไรที่พี่โต้งเคยซื้อแล้วแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ นี่ก็มาเป็นในสูตรตรงนี้เลย นะครับนี่ก็เป็นนาฬิกาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเห็นไหมครับเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ครับเจนลิงก์ จึ๊บนะขึ้นมาหน้านี้แล้วก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ Copy ปุ๊บ เห็นไหมครับหลังจากที่เรา Copy แล้วนะครับเราก็เอาไปส่งให้เพื่อนนะครับจะส่งให้ที่ ไลน์ ส่งให้ที่ Facebook Messenger หรือเราจะเปิดเพจนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับพี่ต้องเปิดเพจตัวนี้ แล้วเราก็เอาไปโพสต์นะ เนี่ย นี่ เอาไปโพสต์ได้นะครับเอามาขายในนี้ได้เลยนะ หน้าตาของพี่โต้งนี่มัน อันนี้เพิ่งอัปเดตใหม่นะเนี่ย นะ อ่าสร้างโพสต์นะครับ ปั๊บนะเสร็จแล้วนะครับกด คอนโทรล วี ปึ๊บ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้รอเขาเจนภาพเข้าไปก่อนนะ เห็นไหมมาแล้วเห็นไหมครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับพิมพ์เลยว่า นาฬิกานะครับ เราจะพิมพ์ตามเราที่จะให้เพื่อนๆได้ซื้อกันนะครับก็บอกว่านาฬิกาสมาร์ทวอทช์ นะ นี่ เห็นไหมเราสามารถขายได้ทุกชิ้นเลยนะครับ นะใน Lazada นะแต่ผมแนะนำเอาสินค้าที่เราชอบเราถนัดนะครับเอามาขายนะ ราคาพิเศษ เราพิมพ์ไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท นะอะไรก็ว่าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็โพสต์ นะกดโพสต์เข้าไปนะครับเราก็จะมีสินค้าขายนะครับเพื่อนนะครับหรืออะไรก็สามารถที่จะดูได้นะ อันนี้พี่โต้งไม่โพสนะทิ้งนะ ปั๊บอ่าอันนี้คือการแนะนำนะครับเป็นลิงก์แนะนำนะครับสามารถที่จะเอาไปได้นะครับแต่นะครับทีนี้นะ Lazada จบไปแล้วนะครับมีอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง นะครับในส่วนของ Lazada นี่ก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของนี่ครับ นะ แหล่งรวมนะครับนะใครที่อยากเป็นนักค้านักขายนี่ครับ แหล่งรวมนะให้เข้ามาพี่โต้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับอ้าวมันเป็นแหล่งรวมนะครับ Affiliate ทั้งหมดเลยนะครับอยากขายอะไร มาขายได้เลยนะครับมากดคลิกตรงนี้นะหลังจากที่ได้ลิงก์มานะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าสมัครนะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครแล้วนี่นะอ้าวอันนี้พี่ก็ต้องกด มันก็จะมาสู่หน้าแดชบอร์ดนี้เห็นไหมครับนี่อันนี้พี่โต้งเพิ่งสมัครเลยนะครับวันนี้และสอนวันนี้เลย นะหลังจากที่ได้ข้อมูลมานะครับก็เอามานำเสนอเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมมี True Shopping นะนี่แคมเปญใหม่ นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับให้เรามาที่ แคมเปญนะครับคลิกแล้วมันจะนะแท็บขึ้นมาอย่างนี้นะครับหลังจากที่คลิกลิงก์สมัครเข้ามาแล้วนะ นะ เสร็จนะครับไปที่แคมเปญที่ยังไม่ได้สมัคร เห็นไหมครับ มันก็จะมีขึ้นมานะครับเราอยากจะขายอะไร นะเพื่อนๆอยากขายอะไรนะครับสัดส่วนนะได้เงินเท่าไหร่ในการสมัคร ไปศึกษาดูนะอยากขายแบบไหน นะครับอันนี้เป็น Affiliate ทั้งหมดเลยในไทยนะครับ เห็นไหม เลื่อนแบบ นะในตัวที่เราชื่นชอบนะครับอันนี้พี่โต้งสมัครไปนะ นะอ่าเดี๋ยวลองสมัคร To ดูนะครับ ติ๊กแล้วก็กดสมัคร นะครับกด yes เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูนี่ครับแคมเปญที่ได้รับการอนุมัตินะอันนี้เป็น Office Mate เห็นไหมครับผมขายของ Office Mate ได้ด้วยนะเนี่ย นะ แล้วนะครับ ก็มาดูที่ แคมเปญรอการอนุมัติเห็นไหมฮะ นี่ผมรอการอนุมัติอยู่นะหลังจากที่อนุมัติแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าวิธีการที่จะเอาไปใช้งานเหมือนกับ Lazada Affiliate เมื่อกี้เลยคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอให้ดูอีกทีหนึ่งในตอนหน้าเดี๋ยวให้พี่โต้งได้ แคมเปญนี้ให้เขาตรวจสอบให้พี่โต้งผ่านนะครับแล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับใครมีคำถามอะไรคลิกลิงก์นะครับเข้ากลุ่มของพี่โต้งได้เลยนะพี่โต้งยินดีแนะนำนะครับมีอะไรที่ออนไลน์แล้วหาเงินได้นะครับ ดีๆนะไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากนี้นะครับก็ประมาณนี้นะ เสร็จนะครับ อีกหนึ่งแอปครับที่จะเป็นแอปที่ ตัวนี้เด็ดครับ อันนี้จะเป็นแอปนะครับ ที่ผ่านมาเป็นเป็นเอ่อเป็นโปรแกรม Affiliate ของแต่ละที่นะครับ ทีนี้ พี่โต้งจะมานำเสนอเป็นแอปนะครับ ตัวนี้จะทำด้วยมือถือล้วนๆนะครับอ่าเดี๋ยวโชว์ขึ้นมาในหน้าจอเดี๋ยวที่โชว์ขึ้นมานี้นะครับ นะ ชื่อว่า Youpik นะครับ ปั๊บ Youpik คือยังไงนะครับ Youpik ก็คือเวลาที่เราจะซื้ออะไร นะครับ เช่นนะครับพี่โต้ง จะขายทีวีสมมุตินะ นี่ครับมีทีวีขึ้นมานะครับ แล้วมันมีคำว่าเงินคืนก็คือเหมือนกับถ้าเราขายทีวีตัวนี้ นะครับ ในราคา สี่ร้อย เอ้ย สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สมมุตินะครับ เราก็จะได้เงินนะครับในการขายเห็นไหมรับเงินคืน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับคือแก๊ปที่เราจะเอาไปขายได้นะครับ แล้วก็ได้เงิน เป็นเงินคืนด้วยต่างหาก เราอาจจะเอาทีวีนี้ไปขายในราคา ห้าพันห้าร้อย ก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในการขายนะครับ ซึ่งจะไปเปิดเพจ แล้วเอามาขายก็ได้นะครับ อย่างเช่นพี่โต้งนะครับ ก็เปิดเพจเห็นไหมครับ ขายทีวีนี่ขายได้นะครับ แต่สิ่งที่พี่โต้งนะครับเลือกให้นะ หลักๆที่เราเลือกที่จะขายนะครับ เห็นการจะส่งไหมครับ จะส่งโดย Youpik อันนี้เร็วแน่นอนนะครับ แล้วก็มีการรับผิดชอบที่ถูกต้องชัดเจน เห็นไหมฮะ นี่แล้วอันดับที่สองเรามาดูรีวิว เห็นไหมครับ รีวิวดีทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆคนที่มาซื้อนะครับ ในที่พี่โต้งทำ เปิดเพจตรงนี้ไปเนี่ย ก็จะได้ของดีเหมือนกันนะครับ มีการรับประกงรับประกันอะไรเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยนะครับ คือประโยชน์ของ Youpik นะ เห็นไหม ทีนี้ Youpik ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของที่เราจะ มีดิฟเลือกซื้ออย่างนี้นะครับ นะ มันก็จะมีนะครับหลังถ้าเราต้องการที่จะนี่ ซื้อแบบได้ค่าคอมมิชชั่นอ่าสมมุติว่าผมไป Youpik นะ อ่านี่เห็นไหมฮะ มันจะมีสินค้าแนะนำนะครับ มียอดขายมีค่าคอมมิชชั่น ติ๊กค่าคอมมิชชั่นนะครับ เราก็จะมาดูว่าตัวไหนที่ให้ค่าคอมมิชชั่นสูงเห็นไหมครับ แต่มันก็มีตัวราคาที่แพงเนาะไล่ไปจนราคาที่ถูกนะครับ เราก็ไปเลือกเอาตามที่เราชอบใจนะครับ หรือจะมีคำว่ายอดขายนี่นะฮะ คลิกเข้าไป นะ นี่ ยอดขายดีๆนะครับ เห็นไหม เนี่ยเราก็เลือกสินค้าที่เราชื่นชอบนะ เอาไปขายได้นะครับ เดี๋ยววิธีการที่จะเอาไปลงขายเดี๋ยวพี่ต้องแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะมาแนะนำ Affiliate ต่างๆ ให้ทุกคนได้เลือกนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กันนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ที่ได้ค่าคอมนี่ได้เยอะสุดเลยนะครับนี่ cashback แต่ละอันนะ เนี่ยครับ มันจะมีตัวนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ ก็คือนะครับให้นะ เราสมัครนะครับคำว่าสมัครก็คือเป็น Youpiker นะครับ นี่ การที่จะเป็น Youpiker เราต้องมาซื้อสินค้านะครับ ชุดนี้ก่อนนะครับ ชุด เก้าเก้าเก้า บางครั้งเขาจะมีส่วนลดให้นะครับ ประมาณ สี่เก้าเก้า อะไรหรือเราจะอยากเป็น Youpiker แล้วสามารถที่จะนำไปขายได้นะครับ ก็ต้องซื้อนะ นี่ ที่พี่โต้งชอบก็มีกล้องวงจรปิด เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ชอบนะ มีพวกนี้นะครับ ซื้อแล้วนะครับ เราจะได้เป็น Youpiker แล้วเราก็จะได้รับนะ เป็นค่าคอมมิชชั่นเงินคืนแบบที่พี่โต้งมีตัวเลขให้เห็นตรงนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกของพี่โต้งนะนี่ คนที่คลิกลิงก์แล้วก็ใส่รหัสพี่โต้งไปนะครับ ก็ยังไงเนี่ยห้าคนนี้ก็เราก็ไปเป็นทีมเดียวกันนะครับ นี่เนี่ยนะ นี่ครับ นี่ นี่ครับคือทีมที่ต่อไปจะรวยครับ <laughs> นี่ครับ ขออนุญาตไม่เซ็นเซอร์นะครับ นี่ทีมผมเลยนะ ใครอยากเป็นทีมพี่โต้งนะครับ ก็คลิกลิงก์นะครับของ Youpik นะ แล้วก็ใส่รหัสพี่โต้งนะครับ หนึ่งสามสามหกหนึ่งสี่ นะ แล้วมาเป็นทีมเดียวกันนะครับ ก็ ก็เข้าไปสู่ ไลน์กลุ่มได้นะครับ คลิกที่ใต้คลิปได้เลยนะ อ้าว วันนี้มานำเสนอนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ การนะครับ หารายได้นะครับ โดยที่เราไม่มีเงินลงทุนนะครับ มี มี สาม ช่องทางที่พี่โต้งได้นำเสนอไปนะครับ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆคงจะเอาไป apply นะครับ ใช้นะครับ กับตัวเองนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็จะปรึกษาพี่โต้ง หรือจะถามว่าเออพี่ทำนู่นทำนี่ยังไง ยินดีแนะนำนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็มาติดต่อกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ผมโต้งไลน์ง่ายแค่คลิก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ หาเงินดีๆแบบนี้ครับผม และใครอยากเรียนนะครับ ตัดต่อนะครับ ในช่องพี่โต้งก็มีสอนตัดต่อด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการขายสินค้านะครับ ทำวิดีโอขายสินค้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็พี่โต้งมีสอนออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็สอนออฟไลน์ในการตัดต่อวิดีโอ ใครสนใจก็ทักกันมาได้ครับ วันนี้จบแค่นี้ครับ ผมโต้งไลน์ง่ายแค่คลิก สวัสดีครับผม บ๊ายบาย